165 คนค่ะ เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ที่โรงแรมฟอร่าเมรีสอร์ทอำเภอเมืองสงขลานายเอกลักษณ์ลี่เซนรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน ในการติดตามดูแลช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดในชุมชน
ค่ะ
โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยนะคะ ก็คือส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้นำองค์กรชุมชน อาสาสมัครคุมประพฤติ และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ค่ะ
ตำบลจากทุกอำเภอค่ะจำนวน 165 คน
ค่ะ
นายเอกลักษณ์ลีเซนรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะ กล่าวว่าตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ 108/2557 ลงวันที่ 21 กรกฎาคม พ.ศ. 2557 เรื่องการปฏิบัติต่อผู้ต้องสงสัยว่าด้วยการกระทำความผิดกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูและดูแลผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูโดยระบุในข้อ 5 นะคะให้ศูนย์เพื่อประสานการบำบัดดูแลผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูเนี่ยมีอำนาจหน้าที่จัดระบบดูแลช่วยเหลือและการให้การสนับสนุนผู้ผ่านการบำบัด โดยมอบให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำองค์กรชุมชน อาสาสมัครคุมประพฤติ หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เป็นผู้ติดตามดูแลช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูเนี่ยเพื่อให้ได้กลับมาดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันได้ตามปกติทางการศึกษาและการประกอบอาชีพค่ะ
ค่ะ
โดยการประสานงานกับทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ เพื่อให้การดูแลช่วยเหลือในการดำเนินงานติดตาม และสนับสนุนผู้ผ่านการบำบัดเนี่ยให้สามารถเลิกใช้ยาเสพติดเนี่ยได้อย่างแท้จริงค่ะ
อืมค่ะ
และการไม่หวนกลับไปเสพซ้ำจำเป็นต้องให้การดูแลช่วยเหลือแบบองค์รวม ก็คือบำบัดรักษาตามแนวทางและการวิธีการที่เหมาะสม ต่อผู้ใช้สารเสพติดเนี่ยในแต่ละคน
ค่ะ
คือใครมีอารมณ์แบบไหนติดสารยาเสพติดมาประเภทไหนก็คือให้การดูแลไปตามลักษณะของแต่ละคนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไล่ๆไปนะคะ ซึ่งให้การดูแลทางด้านร่างกาย เสริมสร้างแรงจูงใจ ตลอดจนในความช่วยเหลือด้านครอบครัว สังคม รวมทั้งการฝึกอาชีพ ซึ่งผู้มีหน้าที่ในการติดตามช่วยเหลือดูแลเนี่ยในชุมชนเนี่ย
ค่ะ
จำเป็นต้องมีเจตคติที่ดีนะคะ ต่อผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟู
ค่ะ
มีองค์กรความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของผู้ใช้ยาเสพติด และก็สามารถประเมินวางแผนในการติดตามจนให้คำแนะนำและก็ให้คำปรึกษาเบื้องต้นเนี่ยแก่ผู้ฟื้นฟูได้เรียกง่ายๆว่า ครอบครัวสภาพแวดล้อมและก็บุคคลในชุมชนเนี่ยที่รอบข้างเนี่ยจำเป็นมากๆค่ะที่จะให้การดูแลแล้วก็ต้องเข้าใจในตรงนั้นกับผู้ที่ผ่านการบำบัดมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะน้องแอน
ซึ่ง
คนรอบข้างเนี่ยโดยเฉพาะพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนสำคัญเป็นแกนหลักสำคัญนะคะ
ค่ะ เป็นส่วนสำคัญพี่แอดค่ะ ใช่
ในการที่ว่า คนบางสภาพจิตใจเขาไม่บางทีเขาไม่ปกติเหมือนคนปกติทั่วไปก็คืออาจจะเคยผ่านการไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำให้ระบบประสาทระบบ
ยำแย่มาก ค่ะ ค่ะใช่ อืม
สมองเนี่ยอาจจะเปลี่ยนอาจจะเพี้ยนไปนิดนึงจากระบบที่ว่ายาเสพติดนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้เขามีเพื่อนฝูงมีญาติพี่น้องมีคนรอบข้างแล้วก็บวกกับชุมชนสนับสนุนเรื่องดีๆนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้เขาสามารถอยู่ ต่อได้ดำรงชีพต่อได้นะคะอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ คือเรียกว่า ให้กำลังใจ
ค่ะ
ให้อาชีพให้โอกาสในการที่ว่าใจเขาปรับปรุงแก้ตัวได้เริ่มต้นชีวิตไหมอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นโครงการดีๆมากเลยค่ะ
ค่ะใช่
กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะที่มามอบสิ่งดีๆที่ว่ามีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ ก็ฝากไปด้วย ค่ะ
ค่ะ ไปกันต่อค่ะน้องแอนวันนี้พี่ไปกันที่จังหวัดชุมพร
ค่ะ
เราขึ้นไป ทางเหนือ จากสงขลานิดนึงนะคะไปกันที่ชุมพรค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าชาวบ้านชายฝั่งชุมพรเนี่ยตกปลาทูน่ายักษ์เผยว่าได้มาแล้วกว่า10ตัวค่ะน้องแอน
ค่ะ
น้องแอนเคยเห็นไหมคะปลาทูน่ายักษ์
แอนยังไม่เคยเห็นเลยค่ะพี่เอสปลาทูน่าที่เป็นตัวใหญ่จริงๆอ่ะ
ค่ะพี่ก็เห็น
อืม
ปลาทูน่าเนี่ยขนาด4ตัว5ตัว6ตัวโลนะยังไม่เคยเห็นตัวนึงเป็น10โล20โล
อืมค่ะ อืมตัวเป็น10 โลเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ไปกันที่ ชุมพร
ค่ะ
เขาบอกว่าชาวประมงชายฝั่งชุมพรนะคะได้ออกไปตกปลาแล้วก็ไปตกปลาทูน่ายักษ์ค่ะหนักกว่า10กิโลกรัมนะคะ บอกว่าปลาชนิดเนี่ยจะเป็นปลาที่หายากนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยจับได้แล้วว่าเป็น10ตัวค่ะเพราะว่าจากความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรแล้วก็ทะเลนะคะที่ชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์ไว้ค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เองค่ะน้องแอนเมื่อวันที่17มิถุนายนค่ะ
ค่ะ
นายพิสิทธิ์ลีวิริยะไพฑูรย์นะคะเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่5อยู่ตำบลสะพรีอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรค่ะบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตนได้รับแจ้งนะคะจากนายสุชนเนี่ยซึ่งเป็นชาวประมงชายฝั่งอยู่แถวนั้นค่ะได้นำเรือออกไปตกปลานะคะระหว่างเกาะจระเข้กับเกาะงามค่ะห่างจากชายฝั่งตำบลสะพรีเนี่ยประมาณแค่15กิโลเมตรเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังออกไปไม่ไกลจาก
ไม่ไกลค่ะถือว่าไม่ไกลค่ะ
ชายฝั่งนะคะ ก็ได้ไปตอกเบ็ดได้ไปตอกติดเอาปลาทูน่าเนี่ยขนาด1ตัวนะคะน้ำหนัก12กิโลกรัมค่ะแล้วก็ปลาชนิดเนี่ยจะปกติเนี่ยจะอาศัยอยู่ในเขตน้ำลึกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะพวกทะเลอันดามัน
อืม
จะไม่ค่อยมาอาศัยไม่ค่อยมาหากินในเขตพื้นที่น้ำตื้น
ค่ะ
แล้วก็บริเวณชายฝั่ง แล้วก็ปลาชนิดนี้ยังเป็นปลาที่หายากแล้วก็มีราคาแพงนะคะ
ค่ะ
และเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคอีกจำนวนมาก
อืม
ผู้ใหญ่บ้านนายประสิทธิ์เนี่ยก็บอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านหลายๆคนที่ว่าไปที่ออกไปตกปลานะคะได้ไปพบกับปลาทูน่ายักษ์เนี่ยมากกว่า10ว่าตัวแล้ว
ค่ะ
นะคะแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีน้ำหนัก10โลถึง20โลค่ะ
ค่ะ
แม่ค้าที่มารับซื้อก็จะซื้อในราคา70บาท
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นในบริเวณที่ว่าชาวบ้านชาวประมงไปตกปลากันเนี่ยก็ยังไปพบปลาวาฬอีกน้องแอนนะคะ
อืมค่ะ
ยังไปพบปลาวาฬบรูด้ายังไปพบปลาฉลาม
ค่ะ
ที่มาอาศัยมาหากินในบริเวณนั้น
ค่ะ
ปกติเนี่ยปลาพวกนี้
ใช่จะหา
จะอยู่ในที่น้ำลึก
ค่ะ
จะไม่ค่อยมาหากินในที่น้ำตื้น
แสดงว่าที่ตรงนั้นเนี่ยต้องมีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศจริงๆ
ค่ะ
ถึงได้มีปลาที่ หายาก
ค่ะ
ขนาดนั้นนะคะ
เป็นผล ที่ว่าชาวบ้าน ช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันสร้างป่าปะการังเทียมค่ะ
ค่ะ กาตั้งปะการังเทียมค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่า เป็นผลตอบแทนนะเป็นผลตอบแทนจากธรรมชาติที่ว่าชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติช่วยกันสร้างแหล่งทำมาหากิน
อืม ค่ะ
วันนี้ธรรมชาติก็ตอบแทนสิ่งดีๆกลับมานะคะ
ตอบแทนคืนให้เราอืมค่ะ
ได้ทั้งรายได้ได้ทั้งเหมือนว่าเป็นเขาบอกเป็นชุมชนแบบอย่างน้องแอน
ค่ะ
ให้ชาวประมงในชุมชนอื่นได้ทำเป็นแบบอย่างได้เห็นว่าวันนี้เขาสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาร่วมมือกันวันนี้ผลตอบแทนเขาก็คือได้มีแหล่งทำมาหากิน
ค่ะ เกิดผลจริงๆอะนะคะ
ค่ะได้ผลผลิต
ค่ะ
ทางสัตว์น้ำ กับตอบแทนมาให้ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าถ้าเรารักธรรมชาติธรรมชาติก็รักเรา
ค่ะ ใช่ค่ะน้องแอนค่ะ
แรงปะนี้ค่ะ ก็มาที่เรื่อง การถือศีลอดในช่วงรอมฎอนเนี่ยนะคะแอนมีมาฝาก
ถือศีลอดนี่วันนี้ใช่ไหมคะน้องแอนเขาเริ่มวันแรกนะคะของ
วันนี้วันแรกนะคะพี่แอดค่ะ
ชาวไทยมุสลิม
ซึ่งเขาบอกว่าใน ตลาดจำหน่ายอินทผลัมเนี่ยในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยคึกคักรับเดือนรอมฎอนหรือเดือนแห่งการถือศีลอดของชาวไทยมุสลิมซึ่งจะเริ่มต้นการถือศีลอดเนี่ยในช่วงสุดสัปดาห์อันนี้ข่าวที่บอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยบรรดาร้านจำหน่ายสินค้าที่นำเข้ามาจากมาเลเซียในอำเภอหาดใหญ่เนี่ยต่างสั่งอินทผลัมเนี่ยเข้ามาจำหน่ายเพิ่มขึ้นจากปกติ 3-4 เท่าตัวค่ะ
ค่ะ
เพื่อรองรับปริมาณความต้องการของลูกค้านะคะที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากเป็นหนึ่งผลไม้ที่นิยมใช้ในการนำมาบริโภคในช่วงการถือศีลอดนะคะตามหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลามค่ะ
ค่ะ
โดยนางสาวอภัชยาเตะมาเนี่ยนะคะเจ้าของร้านขายส่งสินค้าที่นำเข้ามาจากมาเลเซียเปิดเผยว่าต้องสั่งอินทผลัมเนี่ยเข้ามาจำหน่ายวันละกว่า100ลัง ซึ่งลูกค้ามีทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่มาซื้อไปขายต่อและก็ประชาชนโดยทั่วไปนะคะ
ค่ะ
ที่มาจาก สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีสตูลก็มีค่ะและก็ในสงขลาค่ะรวมถึงองค์กรมุสลิมนะคะที่ซื้อไปแจกตามมัสยิดต่างๆค่ะ โดยมีราคาให้เลือกเนี่ยตั้งแต่ลังละ650บาท800และก็1,300บาทขึ้นไปค่ะก็แล้วแต่เกรดและก็ยี่ห้อนะคะ
ค่ะ
โดยผลอินทผลัมที่นำมาจำหน่ายเนี่ยก็คือนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียค่ะ ทางขณะเดียวกันเนี่ยทางคณะสำนักงานคณะจุฬาราชมนตรีเนี่ยได้ออกประกาศเรื่องดูดวงจันทร์เพื่อให้การกำหนดวันที่1เดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช1436เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
โดยให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมเนี่ยดูดวงจันทร์ได้ในวันที่17มิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้เอง
ค่ะ
ค่ะให้ดูดวงจันทร์ก็คือเขาบอกว่าให้แล่ หลังดวงอาทิตย์หลับขอบฟ้า หากเห็นว่ามีพระจันทร์ขึ้นก็คือวันดังกล่าวเราก็สามารถถือศีลอดได้เลยนะคะซึ่งเขาบอกว่าให้แจ้งไปทาง
ค่ะ
จุฬาราชมนตรีเนี่ยค่ะเพื่อว่าจะได้กำหนดวันถือศีลอด และก็ออกประกาศแจ้งให้พี่น้องมุสลิมเนี่ยได้ทราบโดยทั่วไป
อืม ค่ะ
เพราะว่าช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยอินทผลัมขายดี
ใช่ค่ะ
มากๆค่ะเพราะเขาบอกว่าเป็นผลไม้ตามหลักศาสนา
วันนี้ ในตลาดหาดใหญ่ตลาดกิมยงนะคะน่าจะคลึกครื้นไปด้วยชาวไทยมุสลิม
คลึกครื้นค่ะคลึกครื้น ค่ะ
ที่มาจับจ่ายซื้อของซื้ออินทผลัมกันนะคะ
ค่ะซึ่งอยากจะฝากไว้นิดนึงสำหรับผู้จำหน่ายนะคะว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าอย่าเอาเปรียบผู้บริโภคในช่วงนี้โดยการปรับราคาขึ้นเกินจริง
ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะ
อันนี้น่าเป็นห่วง
ก็ ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
สมมติไปพบเห็นหรือว่าไปพบเจอแม่ค้าพ่อค้าคนไหนนะ
ค่ะ
ที่เอาเปรียบลูกค้านะคะวันนี้ เขาอยู่ในช่วงเขามันว่าเป็นพิธีทางศาสนาของชาวไทยมุสลิม
ค่ะเรียกว่าเป็นช่วงที่สร้างบุญ
ค่ะแล้วก็
ก็อย่าทำบาปดีว่านะ
ใช่ถ้ามาเจอพ่อค้าแม่ค้าแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะน้องแอนฝากไว้นิดนึง
ค่ะ
คือให้ข้องค่ายคลองเลยแต่ว่าอย่ามาถือโอกาสอย่ามาปรับราคากันในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝากไว้นิดนึงด้วยค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะแล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ช่วยเป็นหูเป็นตานะคะมีอะไรก็โทรแจ้งกันนิดนึงถ้าเห็นว่าราคามันไม่เหมาะสมนะ
ค่ะ ใช่
หรือว่ามีบางที่เอาสินค้าในเกรดแต่ว่าคุณภาพต่ำเกินไปใน
อืม
มาขายนะคะก็ไม่ไหวนะ
ค่ะพี่แอด ค่ะใช่ฝากไว้ตรงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราสองคนแอดกับแอนก็จะมี
เรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ
เรื่องเล่า ใช่ค่ะสถานที่ท่องเที่ยววันนี้เราสองคนจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะลองให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะลองติดตามกันดูค่ะรับรองว่าวันนี้ มีอะไรที่น่าสนใจค่ะลองดูค่ะ
ท่านกำลังฟังคลื่นมหาชนคนรักสงขลา FM 97.0 เมกะเฮิรตซ์และสถานีวิทยุในเครือข่ายออกอากาศพร้อมกันกับสถานีวิทยุกระจายเสียงตำรวจภูธรภาค 9 FM 90.75 จังหวัดพัทลุงและ FM 91.75 จังหวัดสตูล
ค่ะ
ค่ะ
กลับกันมาพบกันในช่วงที่สองค่ะ
ค่ะ
อืม
พบกับรั่วข่าวปักษ์ใต้ในช่วงที่สองนะคะ
ค่ะ
วันนี้เมื่อกี้เกริ่นไว้ว่าจะพาไปที่สถานที่ท่องเที่ยวไปที่ไหนคะน้องแอนวันนี้
ค่ะ วันนี้แอนพาไปเที่ยวตรังค่ะ
ค่ะ
หาดยงลิงค่ะ เขาบอกว่าหาดยงลิงเนี่ยเป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองตรัง
ค่ะ
หาดยงลิงนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวโดยทั่วไปเนี่ย จะรู้จักและก็ไปเที่ยวมาแล้วจะรู้สึกติดใจ
อืม
เนื่องจากว่าเป็นชายหาดที่มีทิวทัศน์เนี่ยสวยงาม
ค่ะ
และก็น้ำทะเลก็ใสซึ่งบริเวณหาดทรายเนี่ยมีความลาดเอียงน้อย
ค่ะ
สามารถลงไปเดินเล่นได้สะดวกสบายอะค่ะ แต่ที่สำคัญเลยนะคะเขาบอกว่าหาดยงลิงเนี่ย ตั้งอยู่ในบริเวณหน่วยพิทักษ์2ของอุทยานแห่งชาติเจ้าไหมอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
อืมค่ะ
เป็นหาดทรายรูปโค้งขนานไปกับดงสนทะเลขนาดใหญ่ค่ะที่ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นตั้งแต่ปากทางเข้าไปจนสุดแนวชายหาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้บรรยากาศเนี่ยนะคะรู้สึกร่มเย็นเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ ค่ะ
มีหลายคนอยากรู้ว่าคำว่ายงลิงเนี่ยมาจากอะไรค่ะเขาบอกว่ายงลิงเนี่ยเป็นมาจากภาษามาลายูท้องถิ่นภาคใต้
อ๋อ
โดยยงเนี่ยแปลว่าแหลมและลิงแปลว่ากะลาสีเรือค่ะ
บางคนเรียกแต่ชื่อ เรียกแต่ชื่อแต่ไม่รู้ว่าที่มามาจากไหน
แปลว่าอะไรใช่ค่ะ
นะคะ
เขาบอกว่าในอดีตเนี่ยเป็นเส้นทางขึ้นล่องของเรือสำเภาจากเมืองปีนังค่ะเพื่อเข้ามาค้าขายในจังหวัดต่างๆทางฝั่งอันดามันก็เลยมีกะลาสีเรือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ทางด้านเหนือของชายหาดเนี่ยนะคะจะเป็นที่ตั้งของเขายงลิง เป็นเขาที่มี หินปูนที่มีรูปทรงแปลกตา
ค่ะ
มีลักษณะเหมือนกับจมูกของมนุษย์แถมยังมีหน้าผาที่สูง
อืม
มากด้วยค่ะ ในการ มีโพรงถ้ำตรงบริเวณสุดชายหาดนะคะซึ่งเมื่อน้ำลดเนี่ยก็จะสามารถเดินลอดช่องหินนั้นเนี่ยไปโผล่อีกด้านหนึงได้ค่ะ
ค่ะ
และมีโขดหิน ล้อมเหมือนกับโอบล้อมเหมือนกับเป็นป้อมปราการนะคะตรงลานทราย
ค่ะ
เขาบอกว่ามีลักษณะเป็นโค้งเว้ารูปพระจันทร์เสี้ยว ก่อให้เกิดสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเลยมุมเป็นมุมที่ว่าเรียกว่าสวยงามมาก
อืม ไป แต่งตัวไปเข้ากับบรรยากาศชายหาดบรรยากาศทะเลนะคะแล้วก็ไปหามุมหาจุดที่สวยๆในแต่ละมุม
ค่ะ ค่ะ เก็บภาพ
นะคะไปเก็บภาพสวยๆค่ะ
เก็บภาพถ่ายรูปค่ะ ชายหาดแห่งนี้เนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยชอบทำกิจกรรมเขาบอกว่าเล่นน้ำพายเรือคายักหรือว่าเดินป่าเนี่ยนะคะไปยังถ้ำยงลิง สามารถกางเต็นท์พักแรมได้โดยความปลอดภัยด้วยค่ะที่นี้ปลอดภัยค่ะสามารถกางเต็นท์พักแรมได้
ค่ะ
สำหรับการเดินทางไปหาดยงลิงเนี่ยนะคะจะใช้เส้นทางหลวงหมายเลข4046และหมายเลข4162เมื่อถึงหาดปากเมงอะค่ะให้เลี้ยวซ้ายวิ่งเลียบไปตามชายหาดประมาณ10กิโลเมตรแล้วก็ให้เลี้ยวขวาเข้าถนนชายหาดเจ้าไหมบ้านน้ำราบเดินทางต่ออีกประมาณ6กิโลก็จะมีทางแยกขวาเข้าสู่ชายหาดอีกประมาณ2กิโล
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าใครไปไม่ถูกโทรสอบถามได้ค่ะที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเจ้าไหมนะคะโทรที่เบอร์075213260ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่หนึ่งที่แนะนำเลยว่า ไปพักผ่อนกับครอบครัว
ได้พักผ่อนจริงๆนะได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆรับรองได้ทั้งบรรยากาศได้ทั้ง
ใช่เขาสวย ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะพี่แอดทั้งได้ถ่ายรูป
ค่ะ ค่ะลองไปดูนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่อง คือมีความปลอดภัยพอไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องภัยอันตรายนะคะ
ค่ะมีความปลอดภัยกางเต็นท์นอนได้ ค่ะอันนี้ก็เป็นหาดยงลิงที่ตรังของแอนค่ะ
ค่ะ
ของพี่แอด
ไปกันต่อค่ะพี่ก็ไปตีตรังเหมือนกันวันนี้เรามีสองสถานที่ตีตรัง
ค่ะ
นะคะเป็นอีกทีเมื่อกี้น้องแอนไปที่หาดกันแล้ววันนี้พี่พาเข้าถ้ำค่ะน้องแอน
ค่ะไปทำกันต่อ
นะคะ วันนี้เข้าไปที่ถ้ำไปที่ไหนเขาว่าอีกทีหนึ่งเป็น Unseen Thailand เลยของจังหวัดตรังนะคะเขาว่า
ค่ะ
จะมีถ้ำที่ว่าต่อจากถ้ำนี้ออกตรงนู้นเข้าถ้ำนี้มันจะเป็นต่อถ้ำเป็นชื่อลองกันดูนะคะวันนี้แอดพาไปถ้ำไหนมังเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
Unseen Thailand ที่จังหวัดตรังเนี่ยเขาบอกเลดใต้ภูเขาลอดยาวสุดลีน้ำรอบคีรีค่ะที่นี่ทำเลเข้ากรอบนะคะ ค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่า ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะที่ชอบท่องเที่ยวแบบล่องเรือลอดถ้ำนะคะสุดยอดความตื่นเต้นค่ะกับการไปผจญภัยแบบการลอดถ้ำแบบหวาดเสียวแบบความทรงจำที่ไม่รู้ลืมค่ะ
ค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ชอบ
ค่ะ
ทำชอบถ่ายรูปชอบการผจญภัยค่ะ
ค่ะไปกันที่ถ้ำเลเข้ากอบค่ะเป็นถ้ำแรก
ค่ะ
ที่ว่าได้ชื่อว่าเป็นถ้ำเลเข้ากอบเนี่ยเขาบอกว่าชาวบ้านเรียกกันตามพื้นบ้านตามภาษาปักใต้อะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคำว่าถ้ำเลเนี่ยหมายถึงบริเวณที่กว้างขวางบริเวณที่ มีน้ำ ไหลผ่านนะคะ
ค่ะ
ถึงได้ชื่อว่าเป็นถ้ำเลค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งค่ะตำบลเข้ากอบอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ
ค่ะ
ลักษณะในถ้ำเนี่ยก็จะมี ลักษณะที่ว่า เวลาเดินทางเข้าไปเนี่ยค่ะจะต้องใช้เรือทองแบน
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราต้องไปช่วงน้ำลดด้วยใช่ไหมคะพี่เอส ด้วยยังไง
การเดินการไปเนี่ยสามารถไปได้ทั้งปีนะคะน้องแอนแต่ว่าเราต้องเหมือนเวลาเข้าไปข้างในเนี่ยจะเป็นเล็กๆเว้นเนี่ยค่ะจะต้องใช้
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าความสามารถส่วนตัวอาจจะต้องนอนเอนเข้าไปกับเรือทรายค่ะ
ของผู้นำทางใช่ไหม ค่ะอืม
นะคะ จะเป็นบรรยากาศแบบที่ว่าเซียวพาดโผนสักนิดนึงค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเมื่อก่อนถ้ำนี้เนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยส่วนมากก็จะไปหาปลากันค่ะไปหาปลามันจะมีปลาน้ำจืดเนี่ยจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ
พอไปหาไปหามาก็ไปพบว่าถ้ำเนี่ยมีลักษณะเป็นหินงอกหินย้อยที่สวย
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เลย ตอนนั้นนายนิดศรีวรังกูลนะคะเป็นนายอำเภอห้วยยอดอยู่ในขณะนั้นก็เลยได้มีการบุกเบิกให้ถ้ำเนี่ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมานะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลเขากอบค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเข้าชมในถ้ำเนี่ยสามารถเข้าชมกันได้ทั้งปีค่ะโดยจะมีอบต.เขากอบ
ค่ะ
จะมีเรือพายที่ว่าคอยบริการนะคะพานักท่องเที่ยวเข้าถ้ำเขากอบค่ะค่าเหมาเรือก็ไม่แพงน้องแอน
ค่ะ ค่ะ
ลำละ300บาทค่ะนั่งได้ถึง5คนนะคะแล้วก็สามารถเข้าชมถ้ำได้ตั้งแต่ตี
อืม อืม ค่ะ
8ว่าเช้าไปจนถึงตี 5วันเย็น
อืมค่ะ
นะคะเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์กันให้พร้อมเตรียมร่างกายกันให้พร้อม ไป
เบอร์
เขาเรียกว่าไปเอ็นไปบิดพริ้วไปในถ้ำนะเวลาเรือไปในสถานที่ต่างๆเนี่ยต้องดู
ค่ะ ตื่นเต้นอืม
ค่ะเพราะมันจะมีหินงอกหินย้อยที่ว่าย้อยลงมาต้องระวังตัวกันนิดนึง
ค่ะที่สำคัญฝากเลยคือสุขภาพร่างกายต้องพร้อมด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เข้าพิธีถ้ำเขากอบแล้วไปกันต่อค่ะบุกกันต่อกันไปเลยค่ะ ข้างในพอเข้าไปถึงอ่ะมันจะมี ต่อกันที่ถ้ำต่อนะคะ เข้าบุกกันไปต่อเข้าว่าพอเข้าไปข้างในเนี่ยจะ ไปเจอกับถ้ำอีกไม่ว่าจะเป็นพวกถ้ำคนถ้ำนะคะจะเป็นถ้ำลากไผ่ถ้ำทองพะโล่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ำแผดถ้ำพลอย
ค่ะ
ไปดูว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะคะลองดูตอนนี้
ค่ะ
เราจะมีภาพมาให้ท่านผู้ชม
ตามภาพที่เห็น
ดูนะคะบางทีท่านผู้ฟัง
นึกภาพไม่ออกอืมค่ะ
ยังไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าท่านผู้ชมที่กำลังรับฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้เราก็จะมี
ค่ะ ก็จะเห็นภาพค่ะเราเห็นภาพ
ภาพ ประกอบให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับบุกเขาว่าบุกเข้าไปต่อเนี่ยพอเข้าไปข้างในเนี่ยระยะทางเข้าไปข้างในประมาณ3 กิโลเมตรค่ะน้องแอน
ค่ะ
ก็จะมีเป็นแมกไม้ทางเข้าจะเป็นแมกไม้เคี้ยวกระจีค่ะ
ค่ะ
จากถ้ำที่เคยกว้างก็จะค่อยๆแคบลงมาแคบลงมาแล้วก็ค่อยๆมืดลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีหินเห็นหินงอกหินย้อยนะคะพอเข้าไปข้างในครั้งแรกเนี่ยจะไปพบกับถ้ำคนถ้ำค่ะ บริเวณปากถ้ำเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าจุดที่น่าสนใจ
ค่ะ
บางคนก็จินตนาการ
พีเอสแต่ละถ้ำนี่มีชื่อแบบ แปลกๆทั้งนั้นเลยเนาะที่ชื่อเรียกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้ว
ค่ะเมื่อกี้พี่บอกบางคนจินตนาการค่ะเห็นเป็นมารมโนรามั่งเห็นเป็นปลาห้อยหัวอยู่มั่งนะคะเพราะว่าจากหินปะการังตรงนั้นบางคนก็เห็นเป็นเป็ดยางสองตัวน้องแอน
ค่ะ อืม ค่ะ แบบ
นะคะเพราะว่าลักษณะของในถ้ำเนี่ยมันจะมีทั้งดินเหนียวดินไหลด้วยประกอบอยู่
ค่ะอันนี้ก็คือจะเห็นเป็นรูปร่างแบบไหนแล้วแต่จินตนาการของผู้รับชมที่เข้าไปดูกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็เห็นไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะพอนาง
อืม
เรือต่อมาจากถ้ำคนถ้ำนางเรือต่อมาสักนิดนึงก็จะเป็นถ้ำเจ้าสาวค่ะเขาบอกว่า
ค่ะ อืม ทำเจ้าสาว
ลักษณะในห้องเนี่ยจะเป็นแบบเรียบร้อยนะคะจะมีหินงอกหินย้อยอยู่เป็นมานเหมือนกับว่าเป็นห้องเจ้าสาว
ค่ะ อืม อ๋อค่ะค่ะอืม
ค่ะ จะ ก็ว่า คนที่ไปเนี่ย ถ้าอยากจะอธิษฐาน
อยากแต่งงาน
อยากจะอธิษฐานน้องแอน
<laughs> ค่ะ
จะมีสามช่อง
ค่ะ
สามช่องให้เลือก
อืม
ช่องแรก สำหรับคนโสดนะคะ
อืมค่ะ
จะอยู่ช่องตรงกลางเลยสำหรับคนโสดเขาว่าถ้าคนที่มีคนโสดเนี่ยอธิษฐานอยากจะข้อคู่ก็ให้ลอดไปที่
ค่ะ
ทองช่องตรงกลางอะค่ะ
ค่ะ
สำหรับช่องที่คนที่มีคู่แล้วแต่ยังอยากจะมีอีก
ค่ะ อืมอยากจะมีอีก
อยากจะหาคนใหม่อีกนะคะก็ว่าให้ลอดไปที่ช่องขวามือ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อีกช่องหนึ่งสำหรับคนที่รักครอบครัวค่ะ
เออ
แล้วก็อยากให้อยู่กันนานๆนะคะอยู่กันจนถึง
ค่ะ
ถือยอด ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรที่ก็ว่านะคะก็ให้ไปที่ช่องซ้ายมือ
ค่ะ อืม ค่ะ
จำกันดีๆอยากอีลอดช่องไหนก็จำกันให้ดีๆนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแอนจะไปรอชองคนโสด
ช่องคนโสด
ค่ะอยากแต่งงาน <laughs> ค่ะ
<laughs> ลองดูนะคะเขาบอกว่าหน้าถ้ำเจ้าสาวเนี่ยจะมี ลักษณะเหมือนกับท้าวพญาครุฑ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกมุมนึงบางคนก็มองเป็นมุมของกินนารี
อืมค่ะ
นะคะลองดู
อืม สำหรับคนที่ชอบผจญภัยค่ะ
ไปต่อ ค่ะมีอีกถ้ำหนึ่งน้องแอนค่ะต่อกันที่จากถ้ำเจ้าสาวก็ไปต่อกันที่ถ้ำหินเจ้าที
อืม
บางคน นักท่องเที่ยวบางคนนะคะที่ไปอ่ะ
ค่ะ
บางคนเขาว่า บริเวณเนี้ยที่ไปเราจะเห็นมีเขาเรียกว่ามีดอกไม้มีธูปเทียนนะคะ
ค่ะ
ที่ว่านักท่องเที่ยวที่ไปแล้วก็ไปบนไปกล่าวแล้วก็เหมือนว่าได้ดังใจ
ค่ะ อืม
ได้สมใจเขาก็กลับไปอีกกลับไปแก้บน
ค่ะ ค่ะ
ตรงจุดเนี่ยจะเห็นพวกสิ่งที่ว่า ทางนักท่องเที่ยวนำมาแก้บนเนี่ย
ค่ะ
มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนนะคะเพราะว่าบางคนเขาบอกว่าตรงเนี้ยจะมีลักษณะหินอ่ะเหมือนเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าบางคนเห็นจะเห็นเป็นพระพุทธรูปค่ะ
ค่ะ
นะคะ ต่อจากถ้ำเจ้าที่อีกทีหนึ่งที่สุดท้ายค่ะก็จะเป็นที่ถ้ำหลากไส้นะคะจะเดินทางต่อกันมาจะเป็นถ้ำหลากไส้ลักษณะของหินงอกหินย้อยเนี่ยลักษณะเหมือนกับหลากไส้อะค่ะน้องแอน
ค่ะ ค่ะ
นะคะบางคนก็มองอีกเป็นอีกแบบนึงประติมากรรมอีกแบบนึงเห็นว่าเป็นลูกชิ้น
ลูกชิ้น
เสียบไม้ชุบแป้งทอดอยู่
อ๋อค่ะ
นะคะแล้วแต่จินตนาการแล้วแต่ใช่ค่ะ
แล้วแต่จะเห็นกันจริงๆเลยค่ะ อืม
ลองดูนะคะลองไปดู ไป บอกว่าไปถ้ำไม่ได้ไปถ้ำเดียวไปไล่ถ้ำได้ดูความแตกต่างของแต่ละถ้ำ
ค่ะ ค่ะ อืมคุ้มเรียกว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ
นะคะลองไปกันดู ค่ะ ไปกันทักไปวันนี้ไปกันที่ตรังเดี๋ยวพรุ่งนี้กันไปกันที่ไหนเดี๋ยวค่อยลองติดตามกันดูนะคะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังลองติดตามกันดู
ค่ะ ต้องรอติดตามค่ะ ค่ะ
ช่วงเวลาของเราก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะน้องแอน
ใกล้จะหมดแล้วค่ะอืม
พบกับเรา สองคนได้ในช่วงรั่วข่าวปักษ์ใต้นะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา
ค่ะ
9:30 น.นะจนถึงเวลา 10 โมงเช้าค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ
ค่ะผู้สนับสนุนค่ะ ขอบคุณครัวอิสลามค่ะ สามารถโทรไปสำรองจองโต๊ะกันได้ค่ะที่เบอร์ 0830027245 ค่ะ
ค่ะ
และร้านอาหารร้านตาจวงค่ะ โทรที่เบอร์ 074255090 ค่ะ
ค่ะ ร้านเจ๊รวยค่ะซอยข้างโรงพักหาดใหญ่นะคะเป็นร้านอาหารอีสานค่ะ 0808697271 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ
โรงแรมเดอะรอยัลพาราไดซ์แอนด์สปาค่ะโปรโมชั่นดีๆช่วงนี้นะคะซื้อ1คืนฟรี1คืนในราคา 2,800 บาทค่ะ
ค่ะ
รวมอาหารเช้า2ท่าน สามารถโทรไปสั่งจองห้องกันได้นะคะ 076 340 0 076 340 666 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาพบกับเราสองคนในวันพรุ่งนี้นะน้องแอน
รายการเรื่องเล่า
ค่ะ
น่าสนใจกันอีก
เรื่องราวข่าวสารที่ว่าจะนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันต่อนะคะลองติดตามกันได้นะคะวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ
ที่เราจะนำมาเสนอค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านกำลังฟังคลื่นมหาชนคนรักสงขลา FM 97.0 เมกะเฮิรตซ์และสถานีวิทยุในเครือข่ายออกอากาศพร้อมกันกับสถานีวิทยุกระจายเสียงตำรวจภูธรภาค 9 FM 90.75 จังหวัดพัทลุงและ FM 91.75 จังหวัดสตูล เชิญรับชมและฟังข่าวสารสารพันบันเทิงเหตุด่วนสาระน่ารู้ที่ไทยทีวี 97 ในช่องทาง www.thaitv97.com
ศูนย์ผลิตรายการและข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสนอข่าว
เร็วกระชับฉับไวกับข่าวต้นชั่วโมงโดยศูนย์ผลิตรายการและข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติดิฉันเจนนิเฟอร์คิมก็ฟังนะคะ
การพิจารณาถอดยศอดีตนายกรัฐมนตรีอยู่ที่สำนักงานกำลังพลดูรายละเอียดขั้นสุดท้าย พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุเรื่องการถอดยศอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรคณะกรรมการรับรองมติมาแล้วเรื่องอยู่ที่สำนักงาน